สวัสดีค่ะ Honda Lady หมิวนะคะ และที่อยู่ข้างๆหมิวตรงนี้ค่ะ ก็คือรถยนต์ที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือ Honda HR-V ทุกเสียงเรียกจากข้างในตามไปให้สุดค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยหมิวจะพาทุกคนมาสัมผัสกับ Honda HR-V รุ่น RS กันอย่างใกล้ชิดสุดๆ ไปเลยค่ะ การเลือกรถคู่ใจสักหนึ่งคันนะคะสำหรับหมิวเองเนี่ยเรื่องดีไซน์เนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ ต้องสปอร์ตโฉบเฉี่ยว แล้วก็สะท้อนความเป็นตัวเรานะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ย HR-V คันนี้บอกเลยค่ะว่าเหมือนเกิดมาเพื่อหมิวเลยละค่ะ นอกจากชุดแต่งสปอร์ตรอบคัน กระจังหน้าแบบโครเมียมรมดำดูเท่หรูหราแล้วนะคะ อีกหนึ่งจุดเนี่ยที่หมิวเองชอบมาก ๆ เลยก็คือไฟหน้าไฟ DRL แบบ LED ค่ะ ที่สวยคมชัดตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ แต่มีอีกหนึ่งจุดของรถคันนี้ค่ะ ที่หมิวเองก็ปลื้มไม่แพ้กันเลยนะคะ คือหลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบพาโนรามาค่ะ ที่ตัวนี้เนี่ยเปิดปิดง่าย แล้วก็สายเที่ยวแบบหมิวบอกเลยว่าชอบมากๆค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถรับลมเย็นๆ ฟินๆ ได้เลยนะคะ จากธรรมชาติ ส่วนด้านข้างนะคะก็สปอร์ตลงตัวค่ะ ทั้งกระจกมองข้างสีดำแล้วก็ล้อแบบสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่าภายนอกเนี่ยสวยโดนใจขนาดนี้นะคะ ภายในเนี่ยจุดขายของ HR-V คันนี้เขาเลยละค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครเนี่ยที่ได้เข้ามาภายในรถคันนี้นะคะ ต่างก็ต้องหลงรักค่ะ เพราะความกว้างขวางแล้วก็ยังให้ความรู้สึกสปอร์ตพรีเมียมนะคะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัสที่ใช้งานง่ายเพียงแค่ปลายนิ้ว พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ที่ควบคุมได้ง่ายนะคะ แทบไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยเลยค่ะ แต่อีกส่วนนะคะที่ช่วยให้ชีวิตของหมิวง่ายขึ้น แล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของสาวยุคใหม่ในปัจจุบันมากๆเลย ก็คือเบาะที่นั่งด้านหลังที่ปรับระดับได้ถึง 3 ระดับด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะวางของแบบไหนก็ตอบทุกโจทย์เลยค่ะ HR-V คันนี้เนี่ยยืนหนึ่งจริง ๆ นะคะ เรื่องพื้นที่ภายในค่ะ ส่วนเรื่องสมรรถนะก็มาเต็มถึง 141 แรงม้า กับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร iVTEC รุ่นนี้เนี่ยยังรองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะคะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่หมิวเองก็ปลื้มมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญของหมิวเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราเดินออกห่างจากตัวรถแบบนี้ แล้วเราลืมล็อกรถค่ะ ทาง HR-V คันนี้นะคะเขาก็จะมีระบบ Walk Away Auto Lock ให้เราด้วยนะคะ ที่ล็อกรถให้เราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ โอ้โห สะดวกสบายจริง ๆ เลยนะคะ แต่รวมๆแล้วค่ะหมิวเชื่อว่า HR-V คันนี้นะคะ ก็จะเป็นรถคันโปรดของทุกคนได้ไม่ยากเลย เพราะไม่ว่าจะเป็นภายนอก ภายใน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ค่ะ ที่ตอบทุกโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการเดินทางอย่างแท้จริงเลยค่ะ หากใครฟังแล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของ HR-V คันนี้ วันนี้ Honda ก็มีข้อเสนอพิเศษสุดๆ ด้วยดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรี Honda Ultimate Care ฟรีเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่ 3 ปีเต็ม หรือ 50,000 กิโลเมตร สนใจพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกที่ปุ่มแชท หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Honda นะคะ